วัดพระธาตุเป็นโบราณสถานที่ตั้งอยู่กลางเมืองกำแพงเพชร สันนิษฐานว่าโบราณสถานแห่งนี้มีอายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ แผนผังของวัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กำแพงวัดก่อด้วยศิลาแลงปนอิฐ สิ่งก่อสร้างที่สำคัญภายในได้แก่ วิหารที่ก่อด้วยศิลาแลง และเจดีย์ประธานทรงระฆัง ก่ออิฐสภาพค่อนข้างสมบูรณ์มีระเบียงโคดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าล้อมรอบเจดีย์ประธาน นอกจากนี้ยังมีเจดีย์รายทรงระฆังก่อด้วยอิฐสององค์ จากรูปแบบเจดีย์ทรงระฆังของวัดพระธาตุที่ตั้งอยู่บนฐานแปดเหลี่ยมที่ซ้อนลดหลั่นกันหลายชั้น จนทำให้องค์เจดีย์สูงนั้น เป็นรูปแบบแบบเฉพาะของเมืองกำแพงเพชร กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย